โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Minecraft Ice and Fire อีกเช่นเคย และวันนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วครับ โอเคไปดูกันว่าว่า สาม อี พี นี้ผมได้ทำอะไรไปบ้าง และเล่นนอกรอบมีอะไรกันบ้าง ไป ไปดูกันเลย อย่างแรกที่คนเห็นไปต้นคลิปก็มีลูก เอ็น พี ซี มายืนข้างผมนะครับ ก็ผมทำเป็นฟาร์ม เอ็น พี ซี นะครับทุกคน แต่ก็ใช้แค่ครั้งเดียวคือ enchant ของนะ นี่ก็มีเวลานี้ของที่ enchant แล้วก็อยากโชว์ข้างล่างหน่อย ผมลืมแล้วว่าผมเอาเนื้อแกะไปทิ้งไว้ที่ไหนนะครับ ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ก็เพราะมันมีเยอะเหลือเกินนะครับ บางตัวผมก็ขี้เกียจไปคราฟกรรไกรนะครับ ผมก็เลยก็ใช้กรรไกรจนพังนะครับ หินนะครับ หินแล้วก็กราเวล แล้วก็หินร้าว หินขาวนะครับ แล้วแต่ชื่อมันเถอะ ผมจะเรียกแบบนี้ ก็หินแดงครับทุกคน อันนี้ก็เป็นต้นไม้นะครับ ก็จะมีบรรณารักษ์เยอะหน่อย ก็จะมีฟาร์มสัตว์นะครับ จากเยอะๆก็เหลือเท่านี้แหละ แล้วก็ฟาร์มพืชที่ผมไม่ได้ใช้เลย และทุกอย่างในบ้านยังปกติเหมือนเดิมนะครับ ตัว enchant แล้วก็หลุมศพสุนัขสองตัวนะครับทุกคน แล้วก็ต้นซากุระ ส่วนนี้ก็ทางไป ดี เอ็น นะครับ เฮ้ย ดี เอ็น อะไรล่ะ เนเธอร์ คือจะแหลกๆหน่อยนะครับ เพราะ เอ็น พี ซี เยอะไปหน่อย โอเค ทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วของในตัวผม จะมีไข่มังกร มังกรน้ำแข็งสามใบ มังกรไฟสองใบนะครับ แต่คนละสี สีเขียวหนึ่งใบ แล้วก็สีแดง ไม่ใช่สีแดง สีดำสองใบ ก็มีมังกรไฟสิบเจ็ดตัว แล้วก็มังกรน้ำแข็งหกตัวนะครับ แล้วก็เกตอื่นๆอีกเยอะแยะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดู Nether นะครับทุกคน ไปตัดตัดไปตอนที่อยู่ใน Nether เลย โอเคมาต่อกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Nether เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ก็จะมีทางรถไฟแล้วก็ผมนะครับ เพราะมันมี biome ที่มี Warden เกิดนะครับอยู่ข้างใต้ โอเคทางก็มีทางเดียวแล้วครับ โอเค ไปเจอกันต่อทางประตูด้านหน้านะครับผม นี่ก็เป็น biome swamp นะครับ เพื่อหา enchant อะไรนะครับ mending หรือสักอย่างนี่แหละผมลืม โอเค ตอนนี้ผมก็มีแค่สามสี่หน่อครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวขี้เกียจนะครับทุกคน ผมก็เลย ผมก็เลยทำการส่งเข้ากับดาว เอ็น พี ซี นะครับ ก็เลยเห็นธรรมดาตัวธรรมดาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไร Free Fire หรือไม่ครับ ติดตามรอชมได้เลย และนี่ก็คือสิ่งที่ผมเจอระหว่างสำรวจในทะเล